โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ อยู่ในเซิร์ฟมินิเกมเบสบอลนะครับผม วันนี้นาย skin สวยยังวะ ก็อันนี้ผมก็จะใช้จริงๆนะ skin เนี้ย คอย เป็น channel ผมด้วยนะ skin นี้ อัดคลิป อัดคลิป โอเคครับ อิ่มแล้ว โอเคก็ขออภัยด้วยนะครับ เมื่อกี้พูดแป๊บนึง บุกเข้าบังเซ ไม่เอาด่านเนี้ย เอาด่านเนี้ย เอาเนี่ยด่านเนี้ย ไม่ได้เล่นมานานด่านเนี้ย TIP Tip It ใช่ไหม ด่าน Tip It <coughs> กด จ้า จ้า เก ด กด ลิ้นเผิด ลิ้นเผิด นี่อยู่สีน้ำเงินครับ โอ้โหได้อยู่ข้างพี่แชมป์มาก่อน ทีวีจี เอเรีย ลาซาริ เอเรีย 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 ซาซา ได้อยู่กับพี่แชมป์ ก็พี่แชมป์กากว่ะ เฮ้ย สเต็ปมาไงเนี่ย สเต็ป มันมีเมื่อจีจีครับจีจี โอเคมันแน่ครับด่านนี้ บอกเลย คนครบครับ เครื่องผมครบครับมีสตีฟ2ตัวอเล็กไม่มีลายอเล็กอยู่สีเขียวกู๊ดลัคค่ะ โอเคเก็บแป๊บเก็บตรงนี้ หวัดดีนายสตีฟกับสตีฟสะสมนะ เฮ้ยตัวมีระบบใหม่เหรอ ตอนนั้นผมเข้ามาก็เป็นสตีฟอะ เนาะ โอเค ทุกคนกันเตียงด้วยนะผมจะไปบุกแล้ว เดี๋ยวจะแกล้งเพื่อนให้มันให้ดูนะครับผม แล้ว แค่ต่อไปเราไม่แกล้งนะครับ เพราะพี่แชมป์นะครับ เฮ้ยพี่แชมป์มึงต่อไป ลีลาลีลาล่วงไปซะ ไป นี่ครับวิธีแกล้งเพื่อนนะ ให้เราเอาตัวไปบังครับ ตัวไปบังเสร็จปุ๊บเอาเลยครับ ใช้เอา pickaxe มาด้วยนะครับอย่างแรกแล้วก็บล็อกครับ แล้วก็ต่อไปครับ มันก็จะถึงตรงกลางครับ แล้วก็อะไรต่อวะอะไรต่อวะ พูดเอง ผมก็จะเปลี่ยนมาอัดคลิปทุกวันแล้วนะครับ วันละ 2-3 คลิปไอ้สตีฟมึงเป็นห่าเลยจริงเหรอ ฮะโอ๊ยโอ๊ยกระตุกกระตุกเว้ย กระตุกรอด้วย จีเชียวนะ โอเคไม่บากแล้ว ว้าวอุ้ยเกือบร่วง เฮ้ยเราจะไปบุกสีนี้กัน มันโคสีเหลือง ที่ต้องโดนเป็นสีแรกนะ เตียงไม่ได้คุมมาปลาจ่อย ลาก๋อยลาก๋อยมึงอยากเข้ามา ย่อไป ไปตายซะมึงอ่ะมึงอ่ะมึงเนี่ยแหละไปตายมึงอ่ะ มึงเนี่ยแหละมึงเนี่ยแหละมึงเนี่ยแหละนี่ มึงด้วยไปไป ไปให้ไกล อย่าเตือกครับผม เป็นไงคิวไปแล้วเอาสีเขียวมึงเอาไงครับ เอาไงโอ้ยบักครับตอนนี้โอ้ย อัด คลิป
จะแจงเนี่ยโอ้
เดี๋ยวอัดคลิปก่อน รอ โอเคเดี๋ยวผมก็ต้องไปโรงเรียนด้วย ก็ต้องอัดให้ท่านผู้ชมดูวันนี้นี่แหละครับเดี๋ยวไม่มีคลิปดูกัน โอ้ไปให้พวกเพื่อนๆมาติดตามช่องผมกันด้วยนะครับจะเป็น ทำปกชแนลแล้วนะครับเป็นรูปสกินนี้แหละโอเค อะไรมึงเนี่ย บั๊กเหรอของบั๊ก ใช่ของบั๊กแน่ แบบเนี้ยเฮ้ย เกือบล่วง มาดีใครน่ะยืนอยู่ตรงนั้นน่ะเอ้ยใครวะสีแดง สีแดงนายคือศัตรู นายต้องตายซะ อย่า อย่าอย่าอย่า ตายไปซะ โอเคสีแดงมึงตายแน่ อย่าบุกมันอย่า โอ๊ยโอ๊ยร่วงเลยปะโถเอ้ย อุตส่าห์ทุบเตียงได้แล้ว2 เตียงแล้วครับผม โอเค แป๊บแป๊บจะจบแล้ว จะจบแล้ว โอเค โอเคก็จะจบคลิปแล้วนะครับไปโรงเรียน โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ก็ลาก่อนสวัสดีครับ